ออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินต่อครับ เอเวสของน้องเหนือแหละซิกแพคของน้องนัทนี่ แล้วนัทก็มีซิกแพคอยู่แล้ว นะครับ เสียงไม่หนูมันอื้ออื้อจริงเหรอครับไม่ผมมันน่าจะขาดหูฟังปะ สู้ชีวิตนะฮะ ล้มอีกแล้ว หน้ามึน นี่ฮะน้องมอทีฟออกมาช่วยพี่นัทวิ่งเร็ว วันนี้เทรนเนอร์ไม่อยู่ครับผม ไม่เป็นไร โอ้ สวัสดีครับเนี่ย ผมเอาสัก400แคลแล้วกัน ปั่นมาชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ เป้าหมายในการออกกำลังกายครั้งนี้คืออะไรครับผมก็แบบ ก็อยากลีนขึ้นด้วยเพราะว่า อย่างที่ ยายบอกนะครับผม น้ำเหนือ แล้วก็ อยากแบบว่าสมส่วนอะไรเงี้ยครับ ออกกำลังกายให้มันมีกล้ามเนื้อให้มันมาเสริมให้แบบ ร่างกายมันดูแบบสมส่วนขึ้น ให้มีแบบกล้ามเนื้อ แค่หน้าตาแบบนั้นเลยเหรอคะ เหมือนที่หมอดูบอกเลยใช่ไหม ตีออกมาก็หุ่นสวยแล้วนะนี่พี่เชนขอบคุณครับ แล้วก็อยากลีนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วย ยายอยากให้ลีนขึ้น แต่นะยายอยากให้ลีนขึ้นส่วนก็อยากมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ให้แบบมันดูแบบสมส่วนดูแบบ ดูแข็งแรง สุขภาพดีดีกว่า ดูสุขภาพดี กินหมูกระทะเหรอครับ ปั่นมานานยังอ่ะบีปั่นมาชั่วโมง11นาทีกับอีก48วินาทีครับ ปั่นถึงพระรามสองยังครับ ปั่นอยู่กับที่สิครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงพระรามสอง ปั่นไปพูดไปไม่เหนื่อยเลยเก่งอ่ะ กำลังฝึกอยู่อ่ะ ฝึกการ พูดแบบไม่เหนื่อยแล้วก็ฝึกการหายใจไปด้วย วันที่26จะได้เจอสิครับวันที่26รวมเรามีนัดกันนะครับทุกคนวันที่26นะครับเดี๋ยวรอนัดแบบ ได้แบบ เดี๋ยวเราไปถ่ายแบบรูปชุดคุยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ มาลงเชิญทุกคนนะครับแต่ว่ารอหน่อยนะ นี่คือน้ำตาไหล น้ำตาไหล I really like your English accent. Thank you. I still need to like learn more, study more, practice. อุ้ย399แล้ว400จะ400ครั้ง เดี๋ยวถ้า400ผมเอา400แล้ว ผมก็ต้องหยุดไลฟ์ไปเลย400อ่ะ คน400ไปแล้วอ่ะไงดี ที่ผมเอาเชิดสิงโตไงคะ คือก็อยากอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนรู้มาว่าทุกมหาลัยมันจะแบบ เขาจะมีกฎที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยอย่างมหาลัยธรรมศาสตร์อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตไหมอ่ะเชิดสิงโตอะควรจะไม่ได้ เอาอีก100แคลดีจะได้เท่านี้แหม จะมีเล่นเวทต่อกันนะก็ สวัสดีครับ ออกมาเสร็จแต่ต่อไปหาอะไรกินครับผม โอ้ย นี่นะ คำสัญญา 보고 싶어 보고 싶어요 มีเวิร์กช็อปอีกทีเมื่อไหร่ครับ ไม่บอก จะมีเรื่อยๆครับทุกคนเดือนนี้ โอ๊ย I love you ครับ Love you guys too. 晚上好。 จิ๋วบอกเถอะ ก็เดือนนี้เวิร์กช็อปครับ ช็อปอีกทีอาทิตย์หน้า อยากเจอแล้ว พูดจริงนะ ตอน on air ต้อง อาทิตย์หน้าคือพรุ่งนี้ อืม ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับ ทุกคนพร้อมผมก็พร้อมเหมือนกัน แต่ต้องรอกล้องมาถ่ายก่อน <laughs> รอทีมตัดต่อก่อน แต่พวกผมก็คือพร้อมมากเหมือนกันนะ บอกเลยว่าเวิร์กช็อปพูดถึงเวิร์กช็อปก่อนงานเวิร์กช็อปสนุกมาก อย่างวันนี้ก็ไปเวิร์กช็อปมานะครับแล้วก็เมื่อวานก็ไปเวิร์กช็อปมา วันที่ 10ก็ไปเวิร์กช็อป แล้วก็แบบว่า เป็นแบบ พูดไม่น่าพูดเยอะขนาดแต่เหมือนแบบเราได้แบบว่าฝึก เลเวลกับแบบ การรับส่งอะไรเงี้ยครับ สนุกไหม สนุกครับ enjoy มาก ยายก็คือบอกยายก็บอกมาเลยแบบว่าเวลาเวิร์กช็อปแบบว่าสิ่งที่ต้องพกมาก็คือความสุขนะครับผม ได้ลองฉากดราม่ารับอารมณ์บ้างไหมครับเนี่ย ครับก็ มีได้ลองทำอะไรที่มันแบบ เรียก อารมณ์ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ครับผม แต่แบบว่า บอกไม่ได้ว่าทำอะไร ไม่รู้ไม่เหนื่อยครับ ชิวๆเลย วันนี้คือผมปั่นไป 431 แคล เดี๋ยว500นะฮะแล้วเดี๋ยว ก็ ต้อง bye bye ทุกคนไป ยก มันไปเล่นส่วนอื่นๆต่อนะครับผม Full body ครับผม มีเจนี่มีเจนี่ขอบคุณครับ โอ้พี่นะ You and you don't understand when I say English, do you understand? สู้ครับน้องหมอหอยแซ่บ ขอบคุณครับ คิดถึงไลฟ์เล่นเปียโนร้องเพลงจัง คิดถึงแล้ว ใช่ไหมล่ะ คิดถึงจริงไหมเนี่ย ใช่ครับ คืนนี้เลยแหละครับคืนนี้ไลฟ์ คืนนี้ไลฟ์ตอนนี้ไปแล้วดิ แต่ก็แบบอยากให้คนมีเวลาได้ทำอย่างอื่นบ้างแบบว่า มีเวลาได้ทำธุระทำเคลียร์งานหรือต่างๆเนี่ย ไม่อยากจะแบบต้อง เอาเวลาของทุกคนมาหมดนะฮะ ไม่ได้มาดูน้องนัทนานมาก จริงเหรอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวจะนัดจะได้บอกว่านานขนาดไหน เวลาทำอย่างอื่นต้องแบบเรานอนทุกวันค่ะ จริงเหรอ ได้มาจากหวานแถวนี้เลยครับ ความหวานกินใจ อืม คิดถึงเขาโลกด้วย อืมคิดถึงครับ เข้าเรื่องเลยนะทุกคน417ผมไม่ได้กินน้ำเลยครับชั่วโมง22นาที น้องเหนื่อยครับมันไม่เหนื่อยทุกคนมันแบบฟีลลิ่งแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เหงื่อเต็มเท้าเต็ม มืออะไรเงี้ย รอแฟนนี้เลยในอินเทอร์เน็ตนะคะ ครับ ดีใจที่รอนะครับ พี่นะเฮ้ยจิส Running Let's exercise together. Yeah, yeah, yeah. Run, run, run. Will you do any other exercise after cycling? โอเคลินขอบคุณนะครับ After this I will go for the weight training, like full body. Back, the chest and the shoulder. But I cannot live because I think it will be difficult. Because I'm alone. นี่มีแพ็กเหรอ มีตั้งแต่ก่อนเป็นน้องเหนืออีก ขิงปะ นี่มาแนวทางมีจริงเหรอ จริงเปล่านี่ นะ แบบไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อหรอก ใช่สาวนี่ไงใช่เปล่า ที่แท็กครับ ก็แท็กเขาเรียกชื่อเต็มว่าอะไร มีใครเชื่อเลย มีใครเชื่อเลย ต้องมีหลักฐานนี่ คนเป็น แบบไม่เชื่อต้องมีหลักฐาน ไปต่อไปต่อ We had a muscular accent. No, not that muscular. I think just สมส่วนภาษา ไม่คิดเลย Just wanna add some muscles and lean some more. มาดูดื้อเฮียรอบที่แล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย เมื่อวานคือเขาฉาย ใช้ แอปเขียววันแรกใช่ไหมครับ EP แรก คิดถึง คิดถึงดื้อเฮียเหมือนกันนะพูดตรงๆ What brand do your glasses have, baby? This the one I was, the one I am wearing right now is Gucci. อยู่ดื้อเฮียแต่ตอนนี้แม่แสดงแล้วล่ะ ขออนุญาตไม่เชื่อเหมือนกันนะคะ ดีว่าอยากเห็นหลักฐานเพราะฉะนั้น รบกวนหมามีมาแสดงให้ดูด้วย อยากเห็นมีแสดงเหมือนกันนะเอาจริงผมว่าแบบทุกคนน่าจะแบบมีความหลากหลายในการแบบ นำเสนอตัวละครทั้งแบบ เฮียอี้ แล้วก็คนเดียว โดยเฉพาะตัวละครที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนจะ นำเสนอมาได้หลากหลายมาก อย่างกับตัวละครหมาน้องครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้เห็น ความสามารถ ที่หลากหลายในการแสดงของ หลายๆคนนะฮะ หวังว่า จะได้เห็น มามีโชว์ของด้วยครับผม เรื่องเฮียคอนเทส ชอบจริงๆเลย มันจะช้าลงแล้วน้องบอกเฉิน ท้าทายนะครับ ไม่ได้ชิมนะ เถียงกับพี่แม็กซ์ไม่ได้ ตอนนั้นตอนถ่ายคือแบบ สุดอารมณ์มากทุกคนแล้วก็แบบว่าสไตล์มันดี work กับการถ่ายเขาจะถ่ายแบบ ซีนหนึ่งหลายๆรอบอยู่นะครับผมเพื่อแบบความหลากหลายของภาพมุมกล้องอะไรเงี้ย เราก็เลยจะแบบ ต้องเล่นหลายรอบซึ่งแบบ ซีนเถียงก็คือเถียงกันแบบเถียงเถียงเถียงกันแบบโห บรรยากาศนะคือแบบร้อนไปหมดอะทุกคน ก็แบบ เถียงจนแบบ ร่างกายข้างในมันแบบชินแบบ เพราะแบบอารมณ์มัน แน่น แต่บางทีมันก็แบบ พอร่างกายเราไม่ relax นะครับ พอมันแน่นเกินมันก็ทำให้พอไม่ relax ก็อาจจะทำให้แบบบางอย่างมันไม่ smooth การนำเสนออะไรอย่างนี้ได้ เราก็ต้องหา balance กันไปนะครับผม มีแสดงเป็นน้องชุนเอง แสดง น้องชุนต้องดูอายุก่อนนะครับว่าอายุถึงหรือเปล่าหรืออายุเกิน ถ้าเกินก็จะรับบทเป็นคุณ เป็นเลขาคิมแทนได้ครับ ไม่ได้ตั้งใจแสดงตั้งใจจะหาบทที่ดีกว่าไงไม่ให้ทุกคนเป็นน้องชุน ไม่ได้ดื้อ แม่ที่บอกว่าหนูวิ่งหนู กลัวจะเหงื่อไหลเต็มเท้าไปหมดแล้วเนี่ย Naughty boy please when you sing at the fitness right now like <laughs> I think everyone can look at me I'm sure. เฮ้ย492แล้วอีก8แคลต้องจากแม่แล้ว เล็กไม่ได้สู้แม่เล็ก เชื่อเล็กเถอะว่าไม่มีใครรักแม่เท่าเล็กหรอก รักแม่แม่เท่าไหร่ รักมากกว่าการไทยนิดนึง โอ้ พี่ซันขอบคุณครับ พี่ซัน thank you 500แล้วอ่ะทุกคน ไปแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้หยุด ลูปนี้มันจะไม่มี stop ผมจะคนดูหลักฐานก่อนนะ ไม่ได้หลอกทุกคนนะ มีไหม ได้นะ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะพอดีคืนนี้อาจจะไม่ว่างพอดีพรุ่งนี้ก็อาจจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เลย แต่ก็ เอาละฮะ คืนนี้อาจจะไม่ค่อยเหงา นะครับผมน้องแอป ก็ประมาณนี้แล้วกันไปละ เนเปียร์นะจ๊ะ ฉันไม่มีชีวิต แกล้งนะครับทุกคน ก็ ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอให้ทุกคน ใครยังไม่หม่ำทำข้าวเย็นก็หม่ำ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 เล่นเสร็จแล้วไปกิน แล้วก็ ใครเคลียร์งานอยู่ สู้ๆนะครับกันบ้านด้วยนะ บ๊ายบายนะครับหม่ำ จุ๊บๆนะ บ๊าย